สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ไม่มีบวกไม่มีเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากสี่แยกสามสาวเนี่ยประมาณ 15 กิโลนะ 14-15 กิโล หรือว่าห่างจากวัดเจดีย์ทองก็ประมาณ 13 กิโลถึงตรงนี้เลยนะ แปลงนี้จริงๆแล้วนะ คือทำเลดีมาก เดินทางสะดวกสบายไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วนะ และถนนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นถนนเลียบคลองสาธารณะนะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นเพียงแค่ถนนดินใช่ไหมคะ ถนนดินนี้ไม่ใช่ เขาเริ่มทำถนนลาดยางมาแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราถ่ายคลิปเสร็จคิดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน 2-3 อาทิตย์เนี่ย ตรงนี้ถนนที่สวยงามมากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถนนกว้างมาก ด้านหน้าติดคลองเห็นไหม ติดคลองส่งน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดินทางสะดวกสบายมาก ฝั่งนี้เป็นถนนลาดยางที่ยังทำไม่เสร็จ ฝั่งนู้นเป็นถนนลาดยางหลักนะคะ สามารถวิ่งไปฉะเชิงเทราเข้าเมืองนครนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถเข้าออกได้หลายทาง แปลงนี้นะคะ จริงๆเลยตามโฉนดมีเนื้อที่ทั้งหมดคือ 6 ไร่ ทางเจ้าของนั้นต้องการขายนะคะ แบ่งขายเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เพื่อจะไปปลดภาระบางอย่างที่ธนาคารเท่านั้นเอง ตัดขายเนื้อที่ด้านหน้านะคะ 2 ไร่กับ 2 งาน ที่ดินเดิมนะคะ 6 ไร่เนี่ยหน้ากว้างติดถนนทั้งหมดเลยถนนแบบนี้เลยนะคะ คือ 44 เมตร แต่เจ้าของเนี่ยตัดขาย 2 ไร่ 2 งาน เว้นถนนแค่ 8 เมตร เท่ากับว่าเราจะได้ที่ดินติดถนนตรงนี้ประมาณ 36 เมตร และลึกความยาวเนี่ยยาวไปตามเส้น ตัดแบ่งเสร็จแล้วนะ จะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าความยาวก็จะยาวประมาณ 100 เมตรโดยประมาณนะ ลักษณะของที่ดินก็ จะเป็นที่ดินที่คือทำเป็นร่องสวนทำเป็นขุดบ่อปลาหรือว่าทำเป็นคันล้อมไว้ แล้วก็มีโคกด้วยนะ ทั้งหมดเนี้ยคือในเนื้อที่ที่โอบอกไป 2 ไร่ 2 งาน ทางเจ้าของนั้นต้องการขายนะคะ ในราคาเพียงแค่1,300,000 บาท 1,300,000 บาทเนี่ยก็จะตกแค่ราคาไร่ละ 500,000 กว่าบาทเอง ที่ดินที่ติดถนนแบบนี้นะคะ แล้วก็เพียบพร้อมทุกอย่างไฟฟ้าประปาพร้อมเนี่ยราคานี้บอกเลยว่าถูกมากๆ น่าจับต้องหรือว่าน่าจับซื้อ หรือเก็บไว้เก็งกำไรพัฒนาที่ดินได้เลยนะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดติดถนนแบบนี้ คือเพียบพร้อมถมดินอะไรเสร็จแล้วนะ พัฒนาเสร็จแล้วเขาขายกันไร่หนึ่งก็ล้านกว่าทั้งนั้นเลย แต่คุณลุงท่านนี้ขายตามสภาพนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินดั้งเดิมที่รับมรดกมาจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนว่าเป็นแบบไหนไปกันค่ะตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านชมเริ่มจากถนนด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันเนาะถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเลียบคลองนะ ก็คือมาจากดงละคร ตลาดดงละครห่างจากตลาดท่าหุบเนี่ยประมาณ10 กิโลตลาดท่าหุบหรือตลาดดงละครแล้วกันเนาะโอเรียกแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะด้านหน้าของที่ดินแปลงที่เราขายนะคะติดคลองแบบนี้ เป็นคลองส่งน้ำที่นี่นะคะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะปลูกอะไรก็งอกงามมากๆนะคะถ้าหากเราดูแลดีๆ ด้านหน้าติดถนนแบบนี้นะคะ นี่ถนนเส้นนี้อีกแป๊บเดียวนะอีกแป๊บเดียวเป็นถนนลาดยางแล้วนะคะฝั่งนู้นเป็นถนนลาดยางที่เราวิ่งสะดวกสบายอยู่แล้วนะที่เราจะข้ามมาตรงนี้มีสะพานเป็นช่วงๆสามารถเข้าได้ถึง2ทางที่จะข้ามมาฝั่งนี้นะ อ่ะส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่ดินแปลงที่เราขายนี่เลย ที่ดินแปลงนี้มีหลักเขตชัดเจนทั้งหมดแต่ทั้งหมดเนี่ยคือเราแบ่งขายต้องรังวัดใหม่นะคะเจ้าของก็จะทำการรังวัดให้เรา นะคะตัดแบ่งเป็นเนื้อที่2ไร่2งานส่วนด้านหน้านี้นะคะที่ดินของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะมาอยู่ตรงประมาณนี้คันล้อมตรงนี้นะคะ นี่เลยอ่ะจะเริ่มจากประมาณนี้แล้วกันนี่ ส่วนตรงนี้เป็นที่ดินเขาเรียกว่าที่ดินสาธารณะที่ดินกันแนวเขตอนาคตข้างหน้านะคะกรมชลเผื่อทำถนนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกที่จะเป็นแบบนี้หมดนะคะแถวนี้ก็ไม่ใช่ของเราแต่ก็สามารถทำประโยชน์ได้เราทำการค้าทำอะไรได้แต่ว่าอย่าขวางทางน้ำแค่นั้นเอง ส่วนที่ดินก็จะเป็นคันล้อมรอบขุดบ่อไว้ทำโคกไว้เป็นส่วนๆเนาะเดี๋ยวจะพาไปชม คือเราตัดจากตรงนี้เข้าไปส่วนโกรที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมเจดีเนี่ยไม่เกี่ยวนะอยู่นอกที่ที่เว้นไป8 เมตรเพื่อเจ้าของเนี่ยส่วนที่ที่เหลืออยู่ด้านในประมาณ4ไร่เขาก็จะเข้าทางนี้ ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายก็ติดถนนแบบนี้นะคะนี่สามารถเข้าไปได้ตรงนี้มีต้นไม้ปลูกอยู่แล้วร่มรื่นนะคะบรรยากาศเนี่ยเราพัฒนานิดนึงก็ คืออยู่แบบบ้านสวนเงียบสงบได้เลยนะนี่โอให้ชมฝั่งนี้ก่อน มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เลย คือตรงนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบ่อปลาแต่ว่าเขาขุดไว้เนี่ยขุดไว้ไม่ได้เอาดินไปไหนนะเอาดินมาทำคันล้อมรอบทำโคกอะไรประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะน้ำตรงเนี้ย นี่เห็นไหม ตรงนี้เราขุดดินจากด้านหลังนะคะกลับมาไว้ด้านหน้าเนี่ยเราก็ได้พื้นที่ที่สวยเลยนะจริงๆก็พัฒนาไม่ยากหรอก ท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาดูเข้ามาชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาวางแผนก็ได้ว่าเราอยากได้ประมาณไหนโอ้ก็จัดหาทีมเกี่ยวกับการดูแลเรื่องถมดินปรับดินแมคโครอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ลักษณะที่ดินอันนี้คือเรามองจากด้านหน้านะจะเป็นน้ำทั้งหมดเลยไม่ต้องตกใจนะคะน้ำไม่ลึก นี่ ตรงนี้จะเป็นโคกนี่อยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ก็สามารถสร้างบ้านปลูกบ้านที่พักอาศัยได้เลย นะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆตรงนั้นเลย นี่ถนนก็อยู่ด้านหน้าเนาะมองเห็นกันนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมที่โคกนะคะ รวมถึงด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ ตรงนี้นะคะท่านใดที่อยากได้เนี่ยโอแนะนำเลยนะ ราคานี้เป็นราคาที่ไม่แรงเลยนะ ราคาถูกมากๆ ถูกเวอร์จริงๆเลย เพราะว่ามีต้นไม้มีอะไรลักษณะเป็นบ้านสวนอยู่แล้วนะคะ เหลือแค่ว่าเรามาปรับปรุงพัฒนาเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็สามารถที่อยู่อาศัยได้เลยเนี่ย ต้นไม้พวกนี้ก็จะอยู่ในเขตที่ดินของเราเลยนะเนี่ย เห็นไหมมีต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นโคกนะที่โอบอกโคกก็คือตรงนี้ เราสามารถสร้างบ้านที่พักอาศัยตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีน้ำล้อมอาจจะต้องพัฒนาที่ดินนิดนึงนะ โคกสวยเลยถมไว้นานแล้วนะคะเจ้าของก็มีแพลนว่าจะทำบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ สภาพเศรษฐกิจเนาะไม่คล่องตัวก็เลยตัดขายช่วงด้านหน้าก่อนนี่ ร่มรื่นมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เป็นน้ำอยู่นะคะ แต่น้ำเนี่ยไม่ได้ลึกมากไม่ได้ขุดบ่อแบบว่าเอาดินไปขายหรือว่า เอาไปทำอย่างอื่นนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นเส้นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ มีต้นไม้มีต้นมะม่วงนะคะ อยู่ในที่เราเยอะ ส่วนตรงนี้ก็เจ้าของกำลังทำ บ้านพักอาศัยอยู่นะคะ ตรงนี้ จริงๆก็ถ้าเขาแบ่งขายเนี่ย ที่ดินเขาก็จะโดนตัดบ้านก็จะโดนตัดไปประมาณครึ่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวเขารื้อให้เพราะว่า ทางเจ้าของเนี่ยเขาสร้างไว้เพื่อแบบว่าเวลามาทำสวนอะไรเงี้ยจะได้มีที่พัก เท่านั้นเองนะ นี่ เจ้าของเองก็ได้มีการเตรียมนะคะทำถนนทำที่พักอาศัยเพื่อจะย้ายไปอยู่ด้านหลัง นี่อากาศดีมากร่มรื่นมากนะคะ ตรงนี้ แนวเขตฝั่งนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ของเราก็จะอยู่ประมาณคันนานี้ ตัดออกไป8 เมตรนะคะ ที่เหลือก็เป็นที่ดินที่เราจะตัดขายนี่แถวนี้ นี่เลย ตรงนี้มีต้นมะม่วง กล้วย แล้วก็ ไม้ไผ่ก็มีหลายหลายต้นอยู่นะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ ท่านใดอยากจะเข้ามานะคะ เยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้โอจะทำเป็นแนวเขตไว้ให้ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เวลามาตรงนี้จะใส่ location ไว้ให้ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สังเกตจะมีต้นมะม่วงที่เยื้องๆกับกอกล้วยแบบนี้นะคะ คือที่ดินจะอยู่ประมาณนี้ ได้เนื้อที่2 ไร่นะคะนี่ โอจะมีการเอาเชือกผูกไว้ให้ ท่านใดอยากจะเข้ามานะคะ นี่ เอาเชือกผูกไว้ให้แบบนี้ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ต้นมะม่วงที่เยื้องกับ ต้นกล้วยนี่เลย ลักษณะที่ดินด้านหลังก็จะเป็นที่ดินที่เหมือนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรปล่อยไว้ดินดั้งเดิมก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ เหมือนว่าเจ้าของเนี่ยบางจุดบางส่วนก็ขุดดินขึ้นมาเพื่อมาถม ทำโคกเป็นจุดๆไว้เห็นไหม นี่อย่างอันนี้ก็เป็นโคกเหมือนกัน เขาเรียกว่าโคกนะ แต่ถ้าคนในกรุงเทพเขาก็อาจจะเรียกว่าอันนี้คือเกาะนะคะ มีเกาะแล้วก็มีน้ำล้อมนะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ท่านใดสนใจซื้อนะคะ รีบๆเข้ามา จับจองได้เลยนะคะ ในเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งานนะคะ เจ้าของต้องการเพียงแค่ 1,300,000 บาท เพื่อปลดภาระ ทางการเงินนะคะ เท่านั้นเองนี่ ร่มรื่นนะคะ บรรยากาศก็โอเคใช้ได้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวาไม่เหงาไม่น่ากลัวนะคะ ตรงนี้ ลักษณะของที่ดินก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ที่โอพาชมก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆตามราคาเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขับรถเขาเรียกอะไรอีแตนเหรอ ไปขับรถเล่นก่อนไปก่อนนะจ๊ะลาไปก่อนบ๊ายบาย